สวัสดีครับ ตอนนี้ก็คือจะมาสรุปตัวเสีย อาการ รับเหรียญไม่ได้ แต่คืนเหรียญได้ครั้งที่หนึ่งครับ เกิดจากเซ็นเซอร์ก้ามปูนะครับ ตรงนี้นะครับเซ็นเซอร์ก้ามปูนะครับเลอะนะครับทำให้เซ็นเซอร์มันบางครั้งก็ทำงานได้บางครั้งก็ทำงานไม่ได้นะครับ ทำให้เกิดอาการรับเหรียญ ไม่ได้ แต่คืนเหรียญได้ครับ ให้ทำความสะอาดเซ็นเซอร์ จะใช้งานได้ปกติครับ แต่ถ้าใช้ไม่ได้ก็แสดงว่ามอเตอร์เสีย เสียในลักษณะช็อตรอบครับ ก็ลองทำความสะอาดดูก่อน อันนี้ก็คือ เซ็นเซอร์ก้ามปูนะครับ ฝั่งนี้จะเขียนว่าตัว D D ก็คือ Red Infrared ครับ จะสังเกตว่าเขาเขียนขั้วบวกไว้ตรงนี้นะครับ นั่นก็คือขั้วแอโนด ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นที่เขียนตัว D นี่ก็คือขั้วลบ ก็คือขั้วคาโทด คาโทดก็จะต้องต่อลง ground นะครับ มันจะทำหน้าที่เปล่งแสงนะครับ เปล่งแสงอินฟราเรดนะครับ เข้ามาที่โฟโต้ทรานซิสเตอร์ซึ่งอยู่ฝั่งนี้ครับ อันนี้เขียนว่าขั้วบวก ขั้วบวกนี่ก็คือขา C ครับ ส่วนที่เขียนคำว่า E นี่ก็คือขา E ครับ ขา E นี่จะต้องจะต้องต่อลง ground ครับ นั่นก็คือขา E กับขา D นะครับ ขาที่เป็นตัวอักษร E กับตัวอักษร D จะต้องสองขานี้จะต้องจ้ำเข้าหากันนะครับ ส่วนบวกของโฟโต้ทรานซิสเตอร์กับบวกของ Red Infrared นะครับ จะต้องแยกกันนะครับ ทั้งหมดก็ใช้สายสามเส้นครับ Red Infrared จะทำหน้าที่ส่งแสงนะครับ อินฟราเรดเข้ามานะครับ ส่วน โฟโต้ทรานซิสเตอร์นะครับ ก็จะเป็นตัวรับ ก็คือตัวรับแสงนั่นเอง เมื่อมีแสงมาตกกระทบก็จะทำให้เกิดความต้านทานต่ำก็คือแรงไฟจะเปลี่ยนแปลงได้ครับ อันนี้ก็คือโฟโต้ทรานซิสเตอร์นะครับขั้วบวกอยู่นี่นะครับ แล้วตรงนี้ก็คือขา E ครับ สังเกตโฟโต้ทรานซิสเตอร์นะครับ จะเป็นใสๆนะครับ ในความเป็นจริงแล้วเขาต้องฉาบเป็นสีดำนะครับ เพื่อป้องกันแสงที่เรามองเห็นเข้าไปรบกวนนะครับ แต่อันนี้มันอยู่ในซอกเขาก็อาจจะไม่ได้ทำนะครับ แต่จากการมองนี่ก็มองรู้แล้วก็ไม่น่าจะฉาบสีดำไว้นะครับ ดังนั้นถ้าเจอแสงนะครับ จะทำให้มันรวนได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรแล้วเราต้องปิดตู้นะครับ เพื่อทำการทดลองนะครับ ถ้าเปิดตู้แล้วทำการทดลองก็อาจจะ ทำให้มันเกิดทำงานผิดพลาดได้ครับ สรุปตัวเสียนะครับ รับเหรียญ ไม่ได้ แต่คืนเหรียญได้ หรืออาการมอเตอร์เคลื่อนที่นิดเดียว ครั้งที่หนึ่งนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของเซ็นเซอร์ก้ามปูเลอะนะครับส่วนขั้นตอนการซ่อมนะครับ ก็ตามคลิปนะครับ ให้ซ่อมตามคลิปนี้นะครับ โทรศัพท์หยอดเหรียญตอนห้ามอเตอร์เคลื่อนนิดเดียว แล้วหยุดทำความสะอาดเซ็นเซอร์ คลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับ คลิปนะครับ คลิปก็คือคลิปวิดีโอนะครับ ให้คลิกเข้าไปตรงนี้เพื่อชมวิดีโอครับ หรือจะอ่านข้อมูลเพิ่มเติมก็ตรงนี้ครับ แต่ถ้าหากว่าเช็ดแล้วยังทำงานไม่ได้นะครับ ก็เป็นที่มอเตอร์นะครับช็อตรอบครับ หมายถึงหมุนไม่ออกครับ บางครั้งหมุนออก บางครั้งหมุนไม่ออกนั่นเองครับสำหรับตัวนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ